ระมหากษัตริย์ในยุโรปนะครับหรือว่าพวกเสนาพวก ขุนนางอะไรต่างๆนะครับที่ไปล่าเมืองขึ้นไปอะไรๆแล้วก็มีบรรณาการมีเป็นสัตว์ประหลาดมานะครับมาตามบ้านตามเมืองแล้วก็มาอยู่ตามวัง นะครับ ก็ ตอนนั้นก็เพื่อความเกษมสำราญของกลุ่มคน ข้างบน นะครับจากนั้นเนี่ยก็ ตอนหลังเนี่ยก็จะมีการโอ้อวดกันนะครับวังฉันมีตัวนั้นวังฉันมีตัวนี้หรือว่าคฤหาสน์ฉันปราสาทฉันมีตัวอะไรอะไรก็มีการอวดกันมีการ เอามาประกวดประคันกันนะครับถามว่าในประเทศไทยเราเนี่ยนะครับสวนสัตว์เราเนี่ยเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะครับ ก็ความจริงก็คล้ายๆกันในสมัยที่ทาง ชาติตะวันตกเนี่ยพยายามที่จะเข้ามาในประเทศไทย พยายามที่จะตีประเทศไทยไปเป็นเมืองขึ้นเขานะครับเป็นอาณานิคมเขาเนี่ยนะครับ ในหลวงสมัยนั้นเนี่ยก็พยายามที่จะบอกว่าเราจะต้องทำตัวให้เป็นอารยะนะครับ น่าจะเป็นรัชกาลที่4รัชกาลที่5สมัยนั้นเนี่ยนะครับก็พยายามที่จะส่งพระโอรสพระราชโอรสพระราชธิดาพระราชโอรสเป็นส่วนใหญ่นะครับก็ไปทรงศึกษาที่ต่างประเทศแล้วก็ไป เรียนรู้นะครับทรงเรียนรู้ ว่าในประเทศที่เจริญเนี่ยเขาทำอะไรกัน เขามีการพัฒนาบ้านเมืองอย่างไร นะครับแล้วก็จะไปเห็นว่า ตามพระราชวังต่างๆเนี่ยก็จะมีสวนสัตว์อยู่ข้างๆนะครับเป็นสถานที่จะเกษมสำราญ ของ ในหลวงราชินีของประเทศที่มีอารยะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในรัชกาล ถัดมารัชกาลที่5เนี่ยก็จะมี สวนดุสิตนะครับเป็นราชอุทยานจะมีอะไรต่างๆแล้วก็จะมีสัตว์เลี้ยงอยู่ในนั้นด้วยนะครับ ฉะนั้นมันก็จะเป็นการเริ่มที่จะมีลักษณะของสวนสัตว์ใกล้วัง นะครับประมาณสักปี 33 34เนี่ยนะครับก็เริ่มมีการทำ แผนนะครับแผนแม่บทนะครับของสวนสัตว์ในแผนแม่บทบอกชัดเจนว่าจะมี4ภารกิจหลักนะครับ คืออนุรักษ์วิจัยให้การศึกษาแล้วก็เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ คำว่าอนุรักษ์เริ่มโผล่แล้วนะครับ เรื่องวิจัยเริ่มมีคนคิดเรื่องการศึกษามีคนคิด นะครับจนกระทั่ง ประมาณปี 2535 นะครับก่อน 35 นิดหน่อยก่อน 35 ปีหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับก็มีความรู้สึกว่า ตอนนี้เราต้องเริ่มทำเรื่องการเพาะเลี้ยงแล้ว นะครับเพราะว่า สัตว์ที่เราคิดว่ามันเป็นสัตว์หายาก สัตว์หาง่ายตอนนั้นนะครับ คิดว่าหาง่ายแต่ว่าไม่มีคนมาให้แล้ว แล้วตัวที่มีอยู่มันก็เริ่มแก่แล้ว ถ้าเราไม่เริ่มเพาะเลี้ยงอย่างจริงจังเนี่ย อีกหน่อยสวนสัตว์จะไม่มีสัตว์ นะครับ
ก็จะเห็นภาพรวมนะครับจากอดีตนะครับทั้งในป่านะครับจนถึงในสวนสัตว์นะครับ ทีนี้อยากจะถามคุณหมอรังสฤษดิ์นะครับ ซึ่งเราจะคุ้นเคยกับบทบาทของท่านในฐานะผู้ที่อนุรักษ์ธรรมชาติในป่า แล้วก็ส่งเสริมให้เด็กรักธรรมชาติสิ่งแวดล้อมในป่าว่าเอ๊ะและสวนสัตว์นั้นคิดว่ามีประโยชน์ อันเหมาะสมตรงตามวัตถุประสงค์อย่างที่คุณหมอสุเมธบอกเล่าไหมครับ
สวนสัตว์เนี่ยผมว่าในอดีตเนี่ยมันก็อย่างหนึ่งนะฮะแต่บทบาทของมันในปัจจุบันมันก็ไม่เหมือนเดิมนะฮะนี่คุณหมอการเคยถามผมถามว่าไอ้เนี่ยอย่างเช่นว่าการมาไอ้การให้ความรู้กับประชาชนให้คนรู้จักสัตว์ต่างๆเนี่ยมันทดแทนสัตว์การดูสัตว์ในธรรมชาติได้ไหมนะฮะ ผมก็ต้องบอกว่าไม่มีทางได้อยู่แล้วนะฮะ ผมเข้าไปที่เขาดินหรือสวนสัตว์ผมเห็นเสือเดินแบบชัดเจนมากนะฮะทั้งตัวเนี่ยผมไม่รู้สึกอะไรเลย นะแต่ถ้าผมไปเขาใหญ่เดินไปทาง หนองผักชีแล้วผมหางเสือนะฮะหางเสือนะฮะแวบๆนี่นะฮะ ขนกี่เส้นในตัวนี้ลุกหมดเลยนะฮะ มัน ไอ้ความผมว่าความรู้สึกเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยนะฮะ เราเห็น นกนะฮะ ในกรงนะฮะสวนนกนครพิงค์อะไรเนี่ยฮะโอ้โหเยอะแยะไปหมดเยอะแยะหมดที่เขาเขียวก็มีนะฮะ ผมเดินไปออกมามันก็เฉยๆนะฮะ แต่วันไหนที่ผมโอ้โหผมไปสมมติแม่วงนะฮะในหุบนกเงือกคอแดงบินผ่านมาเห็นบ๊อบๆนะปั๊บไปโอ้โหกลับมาตื่นเต้นวันนั้นโอ้โหเลี้ยงข้าวเพื่อนอะไรเงี้ยนะฮะคือมันตื่นเต้นแบบคือมันต่างกันมากเพราะว่าการที่เราได้เห็นสัตว์ทางธรรมชาติเนี่ยนะครับมันเป็นเหมือนเราได้รับพรจากสวรรค์หรือว่ามันเป็นความเรารู้สึกว่าเราได้ความโชคดีเหลือเกินที่เรามี privilege อันนี้นะครับที่เราได้เห็นเขาแล้วก็ มันเป็นความสดนะครับผมก็ว่าเราคงเปรียบเทียบกับอย่างอื่นก็ได้นะครับไม่ที่มันเป็นความจริงในชีวิตเราเช่นของสดกับของไม่สดนะฮะแล้วก็มันเป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้พฤติกรรมจริงๆต่างๆเนี่ยถามว่าทดแทนได้ไหมต้องบอกว่าไม่ได้เด็ดขาด แต่ถ้าบอกว่านั่นแปลว่าต้องสวนสัตว์ทำหน้าที่ทางด้าน education เลยไม่ได้ไหมก็คงไม่ใช่เช่นเดียวกันนะก็เป็น extreme หนึ่งแต่ว่า สิ่งที่ผมคิดว่าอยากจะพูดถึงก็คือว่าการมีสัตว์เนี่ยนะฮะ เราอนุรักษ์สัตว์ต่างๆเนี่ยนะบทบาทเนี่ยคือนี้เป็นไงฮะคือสมัยก่อนเนี่ยสวนสัตว์เนี่ย ทำอะไรผิดพลาดไว้ก็มีเยอะนะครับสวนสัตว์ตั้งแต่สมัยวิกตอเรียที่อะไรต่างๆเนี่ยคือมันอย่างที่ว่าเป็นที่โชว์ที่อะไรต่างๆความ entertain อย่างเดียวแล้วก็หลายคนก็จะมีเดี๋ยวนี้ก็ยังมีในสังคมนะฮะไอ้ anti zoo sentiment เนี่ยซึ่งผมก็ว่าก็มีกลุ่มหนึ่งผมเองก็เข้าใจเขาได้ในระดับหนึ่งนะฮะเพราะว่า บางครั้งเนี่ยสวนสัตว์ที่มีการจัดการไม่ดีเนี่ยมันกลายเป็นที่ไปดูการทรมานสัตว์มันไม่ใช่เป็นที่ที่เรารู้สึกว่าไปแล้วเรารู้สึกว่าเอ๊ะเราควรจะปฏิบัติต่อผู้ร่วมโลกอย่างนี้เหรอใช่ไหมฮะแต่ผมว่านั่นคือผมกำลังพูดถึงยุคในอดีตนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ย สิ่งต่างๆก็เปลี่ยนไปโลกก็เปลี่ยนไปมากมายแล้วก็วิธีคิดต่างๆก็เปลี่ยนไปและบทบาทสวนสัตว์เองก็ต้องปรับนะฮะต้องปรับให้ทันกับโลก เรื่องสวัสดิการสัตว์นี่แน่นอนทุกอย่างโลกไปไกลมากแล้วนะฮะแล้วก็เรื่องของ การ วิชาการความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ captive breeding ต่างๆนี่ก็มากเพิ่มมากขึ้นมากมาย แต่วันนี้เนี่ยผมพูดตรงๆว่าถ้ามองแค่ว่าการสวนสัตว์เนี่ยขยายพันธุ์สัตว์ได้เนี่ยอย่างน้อยที่สุดก็คือตอบสนองเรื่องของที่พี่สุเมธว่าคือว่า เราไม่ต้องไปออเดอร์สัตว์จากแหล่งธรรมชาติเข้ามาทดแทนเพราะเรามีสัตว์เพื่อจะไปตอบสนองฟังก์ชันต่างๆ
นี่แหละครับ คือสัญญาณแห่งการอนุรักษ์ผืนป่าและสัตว์ป่าเมืองไทย ที่มาจากความเข้าใจที่ยิ่งใหญ่ สู่การอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์ป่า ให้ยังคงอยู่ในผืนป่าเมืองไทย ซึ่งจากการสัมมนาวิชาการสัตว์ป่าสวนสัตว์ ครั้งที่ 6 ในหัวข้อ การสูญพันธุ์กลายเป็นศูนย์ในครั้งนี้ จึงเป็นเสมือนตัวแทนของคนไทยทั้งประเทศ ที่ได้มาแสดงพลังร่วมกัน เพื่อรับมือกับปัญหาที่อาจเกิดขึ้น หรือเคยเกิดขึ้นมาแล้ว ให้แก้ไขผ่านพ้นไปได้ด้วยดี จนเกิดเป็นภาพชีวิตที่สมบูรณ์ให้กับลูกหลานของเราในอนาคต